สวัสดีค่ะ แม่ตะวันทำเกษตรค่ะ มาเก็บ ค่ะเพื่อนๆ มาเก็บใบ มะขาม เนี่ยค่ะ ใบอ่อนๆ เต็มเลยค่ะ ใบมะขาม มันเป็นมะขามพันยักษ์นะคะ เนี่ย ฝักมันจะฝักใหญ่ ฝักใหญ่มากเลย แต่ทีนี้มันแตกใบอ่อน เราก็มาเก็บ เก็บไปหลายครั้งแล้วค่ะ ไปค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะมะขาม นี่มาดูดิตรงนี้ ตรงนี้เต็มเลยค่ะเพื่อนๆ โอ้โหตรงนี้ แต่ง แต่งยอดแต่งต้นมัน มันก็ออก เราปลูกไว้เรายังไม่ทันกินฝักเราก็กิน ใบอ่อนไปก่อนค่ะ ไปใส่ต้มยำเนาะอร่อย กินใบมะขาม หอม เต็มต้นเลยเดี๋ยวไปดูตรงนู้นอีก นี่ค่ะเพื่อนๆ แมลงมันก็ชอบกินนะคะเนี่ย แล้วเหี้ยนเหมือนกันนะยอดมันอะ เนี่ยค่ะ ใบมะขาม มะขามอ่อน เราไม่ต้องไปรอกินฝักมันหรอกเนาะ เรากินใบก่อน นะแมลงชอบกิน เต็มต้นเลย เดี๋ยวเราไปดูต้นอื่นมีไหม ไปดูต้นทางนู้นดิ อืม ตรงนี้เป็นหม่อน โค้งไปเลย เดี๋ยวเราไปดูต้นอื่นอู้ตรงนี้ขาเต็มเลย ดอกขา ต้นนี้ยังไม่มี เดี๋ยวเราไปดูต้นอื่นค่ะ อืมต้นนี้มีแล้ว เนี่ยเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ค่ะ เนี่ยค่ะ ดอก มะขาม ตรงนู้นขาอ่อนก็มีดอกเลย ดอกขาอ่อนก็เต็มเลย นี่ยอดมะขาม เดี๋ยวไปดูต้นอื่นนี่ โอ้ต้นนี้เต็มเลยค่ะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ ยอดใหญ่ๆ แม่ตะวันจะปีนยังไงเนาะ มันอยู่ข้างบน เอ้ย เก็บใบมะขามกันนะคะ ไว้ทำกับข้าวได้เนาะใส่ต้มยำแกงส้มก็ได้ นะ เพื่อนเห็นไหม นี่ค่ะเป็นเกษตรผสมผสานที่ แม่ตะวันทำไว้ เนี่ยค่ะ เพื่อนๆ ใครที่เข้ามาชมคลิปนี้ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ